เออในตอนนี้บัณฑิตพราหมณ์สิได้อวยพรดันประเสริฐให้แก่มวลหมู่เจ้าที่มาเข้าห่วมพิธี เออพามจากอวยพรให้พระพรใช้ทั้งสี่อายุนั้นคอยยืนยาวมันพันวัดสาเป็นขนาดสักกลาดลวงเขาให้ถึงเท่าดอกฮอดพันยาได้อายุสั้นตกต่ำขันดำหมองให้เจ้าของกายอยู่ไปได้หลายหอย นะอย่ามีถอย อย่ามีลามรณะแต่ยังสาวยังหนุ่มให้เจ้าได้ตอมต้มลุงป้าแม่ยายายนะวันนะนั้นคอยสีสันเอื่อมดอกคือท้องทั้งแทงคืออินแปงขันแต่งไว้ใส่รวมอยู่บ่เศร้า เออแม่นสีแก่และเท่าอย่าได้มนมองสีทั้งกายให้สดใสกะดังท้องท่าเต็มไผ่ผู้แนมดูแล้วให้ลงยืนดื่มยังให้เจ้าใสสะอาดอ่านอย่ามีเศร้าดอกเหี่ยวยาน สุขานั้นขอให้สุขลื่นล้นอย่ามีความเศร้าโศกโลกอย่าเห็นเว้นอย่ามีผีอาพานมันอย่าไกลใจเจ้าให้เสื่นบานเน พระละนั้นขอให้มีพลังกาคือไพ่สั่งสั่งใหญ่ปราบหมู่ภัยพยาธิหายโจรกาให้พายพังแม่นสีเนาอยู่ยังเขตถิ่นเคหาหรือสิเดินทางไปดอกเที่ยวไปไกลบ้างสุขสำราญอย่ามีเศร้าอย่าเจ็บขาขันปวดแข้งนะ มีพลังแข็งแรงให้ได้ตุ้มพ่อแม่ได้ดูแลพี่น้องโอ้ยขันลุงป่า นะผู้สู่คนนั้นละเด้อจะลืม เดิม